คันคันคันเปลี่ยนจากบักป้อมศักดิ์นี่ลูกเจ้าปู่บัวข้อนี่ ก็เป็น อ่าสูสี ลูกน้องหิน
บ่เอาเพื่อเรา
บางนั้นก็บ่เอา
บ่
คันสูสีน้องหินบ่เอานี่ เอาเดี๋ยว เดี๋ยวสิถามพยายามมันบ่ข้อมันกันมีอีกบ่มีตัวอื่นอีกบ่ อยู่บ่ข้อมี
คอยจะไปขัด
มีอยู่บ่ข้อมีหลายตัวดิ
อืม
เออ มวยแบบนี้มันเถอะที่เปรียบให้ต้องสั่งน้ำหนักใช้กัน
อืม
ปาดหัวตัวเท่าน้ำหนักทอกันตั้งแต่ชกเพื่อไม่ให้การได้เปรียบเสียเปรียบ สิเอาให้วันฉลองมาเข้าน้ำให้ แล้วเป็นพี่เลี้ยงให้อุงจากวันฉลองปะ อืม
เดี๋ยว นี่ครอบครัว
ฮะ
ของนักมวย
เออ
ครอบครัวนักมวย
ครอบครัวของนักมวย
แมน
เออ
คาโจ
ค่าตัวนักมวย
แมน
เออค่าค่าตัวกี้นี่กี้ที่เอาเรากดน้อยคือเรากดใหญ่ คันได้ชก
เขาไม่กินหรอดิ
เขาไม่
น้ำน้ำเจมวย
เออแมนอยู่เขาไม่กินเหล้าย้ำย้ำชกแล้วนะ ชกสามยกก็พอดอก
มึงเรียนที่ไหนดิ
เห็นไหน
คนที่
อืม
ที่ที่หาเรา
โอ้ยเพิ่นบ่ให้ตีเพราะหายกดอกเพิ่นตีสามยก
หา
คันหากำลังมันสิไหวว่าฮอดหายกอ่ะ
ไว้ค่าสำหรับ
ฮะ
ค่าสำหรับ
ค่ายสมรัก
เออ
เสียไป ซ่อมอยู่ค่ายสมรักซะกันเก็บโตอยู่หันซะกัน
เออ เออ
ค่ายสมรักคำสิงเนี่ย
แมน
กี้มักค่ายสมรักคำสิงติ
แมนด้วย
เดี๋ยวลุงไปฝากให้กับบักบาดลุงหูจักกันอยู่ ค่ายสมรักคำสิงเนี่ย
แล้วเดี๋ยวว่าสุมีสติไปสองคนนี่
ผู้ใด
สามคนนี่นะ
ไผซะแน่ ป้อมศักดิ์ กับสูสีลูกน้องหินเนี่ย
อันสมรักสมจิต
เออ สมรักสมจิต
ก็สีมือดี
เออเขาเช่าแล้วเขาเช่าแล้วเขาเป็นอาจารย์มวยแล้วเนี่ย
เออนั่นแหละ
เออเป็นอาจารย์เป็นสอนมวยสอนหนังให้เด็กน้อยแล้ว
เขาเป็นหัวหน้าค่ายแล้วครับ
เออเป็นหัวหน้าค่ายแล้วถูกต้อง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  คันค่ายใกล้ๆอยู่ดาบรันสารคามนี่ว่าไปดิ
บ่
ไปห่างบ้านเฮานี่ไหม ผู้กองรันนี่ไหมลุงไปฝากให้ไปซ่อมยังมาแรงก็ไปซ่อม
เขาเห็นคนไม่แล้ว
ฮะ
ดับดัน
ดาบรัน
แต่คนไม่แล้ว
เปลี่ยนคนใหม่แล้ว
แมน
บ่แม่นเราเป็นหัวหน้าค่ายคือเก่า
ฮะ เป็นหัวหน้าอยู่
มวยมวยมวยเราได้อันได้แคมปูนเสียตัวหนึ่งมาดิ
มันไม่หลายคนดี
ฟังฟังมวยเราได้แคมปูนเสียตัวหนึ่งโล่เงินดาบรันสารคาม
อืม
ฝีมือ เตะต่อยรุนแรง
อืม
โอ้ย เป็นแคมปูนเสือ
แมน
ชื่อดาบรันสารคามดังทั่วประเทศเลย
อืม
แคมอยู่เนี่ยก็คือ ชูเจริญดาบรันสารคาม
อืม
ไอ้แมนดังระเบิดเถิดเทิงเลย
กับไอ้กอไผ่เลย
หึ
ไอ้กอไผ่
ตกลงนี่สิไปซ้อมค่ายสมรัก
แม่
เอาเดี๋ยวลุงโทรไปโอเค แต่ว่าครูซกนี่ป้อมศักดิ์นี่บ่เอา
ก็ยินบ่
เดี๋ยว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 ถามกันป้อมศักดิ์ลูกบ่คอนี่บ่เอาลูกเจ้าปู่บ่คอ
บ่
สูสีลูกหนองหินนี่เอาซกบ่
บ่
สูสีสูสีนี่ก็บ่ซก
พ่อเจ้าจี
ว้าย เต้ลุงถามบางเดี๋ยวลุงโทรไปถามเฒ่ายาอยู่บ้านบ่คอกันว่ามีตัวอื่นอีกบ่